สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหก พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร ดำรงอยู่ในเรา และเราก็ดำรงอยู่ในเขา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด ศีลมหาสนิทเป็นหัวใจและจุดยอดชีวิตของพระศาสนจักร เพราะว่าในศีลนี้ พระคริสตเจ้าทรงถวายพระศาสนจักรของพระองค์ และนำสมาชิกทุกคนของพระศาสนจักรเข้ามารวมกับการถวายบูชา เพื่อถวายพระเกียรติและขอบพระคุณของพระองค์ที่ทรงถวายเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปบนไม้กางเขนแด่พระบิดา เดชะการถวายบูชานี้ พระองค์ทรงหลั่งพระหรรษทานที่นำความรอดพ้นลงมาเหนือพระวรกายของพระองค์ ซึ่งก็คือพระศาสนจักรนั่นเอง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด พิธีบูชาขอบพระคุณมีองค์ประกอบต่อไปนี้เสมอ คือการประกาศพระวาจาของพระเจ้า การขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาสำหรับพระพรทั้งหลายที่ได้รับจากพระองค์ โดยเฉพาะการที่พระองค์ประทานพระบุตรแก่เรา การเสกขนมปังและเหล้าองุ่น และการร่วมงานเลี้ยงทางพิธีกรรม โดยการรับพระกายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์ประกอบเหล่านี้รวมกันเป็นคารวกิจหนึ่งเดียวกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า พิธีบูชาขอบพระคุณหรือศีลมหาสนิทเป็นการระลึกถึงการเลี้ยงปัสกาของพระคริสตเจ้า นั่นคือเป็นพระราชกิจแห่งความรอดพ้นผ่านทางพระชนมชีพ การสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า พระราชกิจนี้ถูกทำให้เป็นปัจจุบันอาศัยกิจกรรมในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ พระคริสตเจ้า พระมหาสมณะนิรันดรแห่งพันธสัญญาใหม่ ทรงงานอาศัยศาสนบริการของบรรดาพระสงฆ์ ทรงถวายบูชาขอบพระคุณ นอกจากนั้น พระคริสตเจ้าพระองค์นี้ผู้ประทับอยู่แท้จริงภายใต้รูปปรากฏของขนมปังและเหล้าองุ่น ทรงเป็นการถวายบูชาขอบพระคุณด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระสงฆ์ผู้ได้รับศีลบวชโดยถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น อาจเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณ และเสกขนมปังและเหล้าองุ่นให้กลับเป็นพระกายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เครื่องหมายที่เป็นสาระสำคัญของศีลมหาสนิท คือขนมปังจากข้าวสาลี และเหล้าองุ่นจากเถาองุ่น ซึ่งมีการเชิญพระพรของพระจิตเจ้าลงเหนือทั้งสองสิ่งนี้แล้ว และพระสงฆ์กล่าวคำเสกศีลที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ในการเลี้ยงพระกรยาหารค่ำมื้อสุดท้ายว่า นี่เป็นกายของเราซึ่งจะถูกมอบเพื่อท่านทั้งหลาย นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม โดยการเสกศีลเกิดมีการเปลี่ยนสารของขนมปังและเหล้าองุ่นเป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า ภายใต้รูปปรากฏที่เสกแล้วของขนมปังและเหล้าองุ่น พระคริสตเจ้าเองผู้ทรงชีวิตและพระสิริรุ่งโรจน์ประทับอยู่จริง โดยแท้จริงตามพระสภาวะ เป็นพระกายและพระโลหิตของพระองค์ พร้อมกับพระวิญญาณและสภาวะพระเจ้าของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ศีลมหาสนิทในฐานะที่เป็นการถวายบูชา ยังเป็นการชดเชยบาปทั้งของผู้เป็นและผู้ตาย และเพื่อวอนขอรับพระพรทั้งด้านจิตใจและร่างกายจากพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ผู้ปรารถนาจะรับพระคริสตเจ้าในศีลมหาสนิทต้องอยู่ในสถานะพระหรรษทาน ถ้าผู้ใดสำนึกว่าตนได้ทำบาปหนัก เขาต้องไม่เข้าไปรับศีลมหาสนิทโดยไม่ได้รับอภัยบาปในศีลอภัยบาปเสียก่อน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก การรับศีลแห่งพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า เพิ่มความสัมพันธ์ของผู้รับกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้อภัยบาปเบาและป้องกันเขาจากบาปหนัก จากการที่สายสัมพันธ์ความรักระหว่างผู้รับศีลและพระคริสตเจ้าเข้มแข็งขึ้น การรับศีลนี้จึงเสริมสร้างเอกภาพของพระศาสนจักร พระกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระศาสนจักรเชิญชวนอย่างแข็งขันให้บรรดาผู้มีความเชื่อรับศีลมหาสนิทเมื่อเขาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ พระศาสนจักรกำหนดข้อบังคับให้ทำเช่นนี้อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด จากการที่พระคริสตเจ้าเองประทับอยู่ในศีลมหาสนิท จึงต้องถวายเกียรติการนมัสการแด่พระองค์ การเฝ้าศีลมหาสนิทจึงเป็นเครื่องหมายแสดงความรู้บุญคุณแด่พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นประกันความรักและหน้าที่ที่จะต้องนมัสการพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า เมื่อพระคริสตเจ้ากำลังจะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ประทานประกันพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงมีไว้ให้เราในศีลมหาสนิท การมีส่วนร่วมพิธีถวายบูชาศักดิ์สิทธิ์นี้ทำให้เราละม้ายคล้ายกับพระทัยของพระองค์ ค้ำจุนพลังของเราในการเดินทางตลอดเวลาของชีวิตนี้ ทำให้เราปรารถนาอยากมีชีวิตนิรันดร และรวมเรากับพระศาสนจักรในสวรรค์ กับพระนางพรหมจารีมารี และบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า